สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ติดตามช่อง Kaewkao พยากรณ์ แก้วเก้าหนึ่งหกสองสี่ ในช่อง YouTube นะคะ วันนี้เราเข้ามาสู่ เอ่อ เรื่องราวความรัก อี พี สาม นะ หัวข้อในวันนี้ของเราก็คือ สายสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะ เอ่อ ถ้าคุณเลื่อนมาเจอนะคะแปลว่าพลังงานนี้นะดึงดูดคุณเข้ามา และถ้านี่คือคำทำนายของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ด้วยนะคะ สายสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคน อี พี หนึ่งและสอง อยู่ในหน้าอยู่ในช่องนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปฟังได้เลยนะ คุณสองคนนะคะ คบกันเพราะว่ามีเป้าหมายเดียวกัน ต้องการความสุข ความสมบูรณ์แบบในชีวิตครอบครัวนะ มีโอกาส ที่จะ พัฒนากัน ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ที่อาจจะไปถึงการแต่งงาน การตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน การสร้างอนาคตด้วยกัน เป้าหมายของพวกคุณคือความสมบูรณ์แบบในชีวิตคู่ นะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ คุณจะต้องได้รับรู้เรื่องของเขาและเขาจะต้องแชร์เรื่องราวของเขาให้คุณได้รับรู้ นั่นคือพวกคุณมีการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นปรึกษาหารือกันเสมอ ไม่ว่าใครจะทำอะไร ก็จะต้องได้รับความเห็นจากอีกฝ่ายหนึ่ง คือให้เกียรติกันนะ มีการปรึกษากัน และสิ่งที่พวกคุณลงมือทำด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ส่วนมากจะสำเร็จนะ บางคนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ บางคนอาจจะ เอ่อ เป็นเหมือนคู่รักที่ ต่างก็แยกย้ายกันไปเติบโต ไปทำหน้าที่ของตัวเอง นะ อาจจะติดต่อสื่อสารกันผ่านโซเชียลนะคะ ผ่านช่องทางการสื่อสารอย่างอื่นนะ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรือบางคน อาจจะมีการเดินทางบ่อย เอ่อ มี มูฟเมนต์ เคลื่อนที่นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัว หรือว่าไม่ได้ค่อยได้อยู่กับคนรักนะ ก็คือไม่ได้เจอกันทุกวัน ไม่อยู่ด้วยกันทุกวันนะคะ ความรักของคุณสองคนเป็นเหมือนโชคชะตา เป็นเหมือน เอ่อ สิ่งที่ติดตามมาแต่ในอดีตนะคะ คือคุณสองคนเป็นคนรัก เป็นคู่รักที่เคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมาเจอกันอีกในชาตินี้นะ เอ่อ ชาติก่อนมองว่าพวกคุณมีความสุข มีความสมหวัง มีความสุขอย่างเต็มเปี่ยมล้นในความรักครั้งนั้น และก็ได้สัญญาว่าเราจะต้องได้กลับมาเจอกันอีก นะคะ ความรักของพวกคุณ ในบางครั้งนะ มักจะมีเรื่องอารมณ์ความรู้สึกหึงหวง ความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสูงมากนะ มีใครคนหนึ่งทำตัวเป็น เอ่อ คนเจ้าสำราญนะคะ เข้าสังคมเก่ง พูดเก่ง มีเสน่ห์นะ ออกแนวแบบอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ซึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึก หึงหวงนะ หวาดระแวงนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็คือครอบครัว การได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน การได้เจอหน้ากันทุกวัน การมีกันและกันอยู่ด้วยกันในทุกวัน นั่นคือความหมายของคำว่าครอบครัวสำหรับพวกคุณสองคน สำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ แม้ว่าจะมีการทะเลาะกันบ้าง มีความไม่เข้าใจกันบ้าง เป็นธรรมดาของคนรักกัน เป็นคู่รักกัน พวกคุณจะไม่หันดาบเข้าหากัน แต่เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะไม่พูด ต่างฝ่ายต่างก็เก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจ นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอดูความสัมพันธ์ของพวกคุณในตอนนี้ก่อนว่าเป็นอย่างไรนะ เราจะได้โฟกัสว่า ควรจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สำหรับหัวข้อนี้ของเรานะ สายสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะ ขอดูก่อนว่าตอนนี้สถานะความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นอย่างไรนะ มีการรอคอยบางอย่างนะ เหมือนกับว่าสิ่งที่ผ่านมาความผูกพันความ สัมพันธ์ของคุณสองคน ทำอะไรก็ตามต่างก็มีเป้าหมายนะคะ แล้วก็รอที่จะได้เห็นผลลัพธ์จากสิ่งที่ทำ ใครบางคนอยากที่จะใช้ชีวิต ในรูปแบบที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นคนคุยก็อยากจะตกลงเป็นแฟนจริงจัง ถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนกันแล้วก็ อยากที่จะแต่งงาน เอ่อ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปไปมามาหมายความว่า เอ่อ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ไม่ค่อยได้เจอกันนะ มีการเดินทางอยู่เรื่อยๆระหว่างคนสองคนนะคะ อืม ตอนนี้นะ มองว่าสิ่งที่รอคอยอยู่ สิ่งที่รอคอยอยู่นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับผลอย่างที่ตั้งใจที่หวังไว้นะ ก็อาจจะ อืม มีการเปลี่ยนแผนใหม่นะคะ หรือ เอ่อ ถ้าเกิดว่า อืม ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มีการตอบรับนะคะ การรอคอยประสบความสำเร็จนะ มีแนวโน้มว่าจะมีการแต่งงานสูงมากนะคะ มีการมั่นหมายแต่งงาน หรือว่ามีการตกลงทำอะไรบางอย่างตามประเพณีนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ อย่างเบสิกเลยก็คือการได้เข้าหาครอบครัวอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้ว่าพวกคุณสองคน กำลังคบกันนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามความชัดเจนไม่เกิดขึ้นนะคะ มองว่า อาจจะมีทางเลือกใหม่ ไพ่มีสองด้านนะคะ มีสองด้านเสมอนะ ความรัก ความสัมพันธ์ ในตอนนี้นะคะ มีการทุ่มเท คือเขาเรียกอะไร หว่านพืช หวังผลนะคะ สิ่งอะไรใดๆก็ตามที่ลงทุนทุ่มเทไปทั้งแรงกายและแรงใจนะคะ ย่อมหวังที่จะได้รับผลตอบแทน เป้าหมายความสำเร็จก็คือ ถ้าไม่จบ ก็ต้องก้าวให้ไกลไปกว่านี้นะ ถ้าไม่จบความสัมพันธ์นี้ ถ้าไม่มีความคืบหน้า ก็ต้องบรรลุเป้าหมายไปถึงขั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เปิดตัวให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้ แต่งงานมั่นหมายตามประเพณีนะคะ มีความเป็นไปได้สูง ว่าจะมีการประกาศข่าวดีในความสัมพันธ์นี้ แนวโน้มออกมาดีนะคะ อืม แต่ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยโอเคนะ ยังมีบางอย่างที่ยังคาใจและอยากจะเคลียร์ นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนนี้นะ อืม มีความหวาดระแวงเกิดขึ้นนะคะ ก่อนที่จะไปถึงการตกลงกัน การใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน หรือว่าการเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็อยากที่จะเคลียร์ สิ่งที่ค้างคาใจนั่นคืออาจจะมีการระแวงกันเกิดขึ้น อาจจะมีความรู้สึกว่าใครคนใดคนหนึ่งกำลังเปลี่ยนใจ กำลัง เอ่อ เปลี่ยนเส้นทางใหม่ในความสัมพันธ์นี้ มีอีโก้ มีทิฏฐิ มีความ ค้างคา และก็อยากเคลียร์ใจ มี passion มีความอดทน มีการรอคอยบางสิ่งบางอย่าง ไม่คุณก็เขานะคะ ใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้อยู่นะ แล้วมาดูกันซิว่า เขาเป็นอย่างไรนะคะ เขาเป็นอย่างไรนะ อืม เป้าหมายนะคะ passion การตั้งเป้า และก็อยาก ที่จะลงมือทำให้ได้ดังที่ใจหวัง ความเข้มแข็ง ความกล้าหาญ เรื่องอะไรล่ะ การเลือกระหว่างความมั่นคง ความสุข สิ่งที่สมบูรณ์แบบภายในจิตใจกับ การกลัว ความที่ จะสูญเสียความเป็นตัวเอง ในกรณีของบางคนที่พูดถึงเรื่องการแต่งงาน เขาคนนั้นอาจจะมองว่า ตัวเขาเอง ตัวคุณเอง คือคนที่เขาอยากที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วย เป็นคนในครอบครัว เพราะว่า คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจ เป็นคนที่สามารถดูแลเขาได้ เป็นคนที่สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยกันได้ เป็นที่พัก เป็นที่พักใจ เป็นเหมือนเสมือนบ้านของเขาหลังหนึ่งนะ แต่ในขณะเดียวกันนะ การที่จะก้าวข้ามไปสู่การทำอะไรที่มัน เป็นทางการนะ เป็นทางการ ก็กลัวว่าจะสูญเสียความเป็นตัวเองไป กลัวว่าจะสูญเสียความเป็นอิสรภาพ กลัวว่าจะสูญเสีย สิ่งที่ตัวเองแบบตั้งใจมุ่งหวังอยากทำหรือความเป็นตัวตนนะคะ มองว่า คนคนนั้นนะ เขาเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ มีความคิดเป็นของตัวเอง มี ความ เขาเรียกอะไร เป็น high independent นะคะ high independent person ก็คือโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะ เขากลัวว่าพื้นที่ตรงนี้ของเขาจะเสียไปนะ ขออีกใบหนึ่ง กำลังชั่งใจ กำลังรอที่จะ คุย จะเคลียร์ จะตัดสินใจ กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะอย่างไรต่อไปดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การตัดสินใจ การพิจารณาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ได้ใช้อารมณ์เลยนะ ใช้เหตุผลนะ กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะยังไงดี ทีนี้นะคะ พอเกิด เหตุการณ์แบบนี้ สถานการณ์มาแบบนี้นะ สายสัมพันธ์ที่จะเชื่อมพวกคุณไว้นะคะ สายสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนแน่นแฟ้นแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สองถ้วยค่ะ Temperance King of Pentacles สิบเหรียญ และ King of Swords สายสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวกันไว้ได้ คือการได้พึ่งพาอาศัยกัน การที่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในเรื่องของความ ในเรื่องของการเงิน และก็ทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิต นะ สิ่งที่ทำให้พวกคุณได้อยู่ด้วยกัน ได้เจอกัน หรือว่าทำให้พวกคุณผ่านเรื่องต่างๆมาได้ จนถึงตอนนี้นะคะ นั่นคือความสมบูรณ์แบบที่พวกคุณสองคน ต่างฝ่ายต่างก็ถวิลหา มีเป้าหมายเหมือนกัน มีความรู้สึกว่า ต่างฝ่ายต่างก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่ตนเองต้องการ ซึ่งเรื่องนั้นก็คือเรื่องความมั่นคง มั่นคงทางจิตใจด้วยก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญคือพวกคุณสามารถเป็นที่พึ่งให้แก่กันและกันได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ สนับสนุนกันได้ นะ อืม แม้ว่าบางสิ่งบางอย่าง ในความสัมพันธ์นี้นะ จะมีความรู้สึกไม่ชอบใจ จะมีความรู้สึกแบบ อืม ทำให้รู้สึกว่าลังเลหรือว่าตัดสินใจไม่ได้นะ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะ เอ่อ มองข้าม สิ่งเล็กน้อยเหล่านั้นนะคะ หรือมองให้มันเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะว่าเป้าหมายสำคัญของคุณ ไม่คุณก็เขาอะค่ะ มันยิ่งใหญ่กว่านั้น มันยิ่งใหญ่กว่าอารมณ์ความรู้สึก นั่นก็คือเหตุผลของการใช้ชีวิตของการมีชีวิตอยู่ได้ ของการดำรงชีวิตอยู่ได้ นั่นคือความมั่นคง ความมั่นคงทั้งสถานภาพทางการเงิน ความมั่นคงในเรื่องของสภาพจิตใจ มีความสัมพันธ์เป็นสายสัมพันธ์ที่ ให้ความสำคัญในเรื่องวัตถุ มากกว่า ความรู้สึกจิตใจ หรือ การที่มองอะไรที่เป็น นามธรรมนะคะให้ความสำคัญในเรื่องของการได้ปฏิบัติลงมือทำจริงเห็นผลได้จริงมากกว่าความเพ้อฝันความให้ความหวังการให้ความหวังลมๆแล้งๆหรือว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคือมองในเรื่องหลักหลักของความเป็นจริง มากกว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเอง นะคะ ไม่ว่าคือคือถ้า ถ้ามองในจุดจุดนี้นะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่ทำให้เกิดอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้นะคะยังไงก็ต้องเคลียร์ จะเคลียร์จะพยายามเคลียร์เพื่อที่จะให้ผ่านไปได้เพื่อที่จะให้รักษาความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้ นะ อืมสิ่งที่ยึดเหนี่ยวกันและกันไว้นะคะนั่นคือการได้พึ่งพาอาศัยกันการเท่าเทียมกันในทุกๆด้านนะ ตอบโจทย์ในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการนะคะ ใบสรุปของเราก็คือ ไม่ว่าผลของ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะที่พูดกันไปในตอนแรกว่าจะตัดสินใจมายังไงนะคะ ก็พร้อมที่จะรอคอยอดทน รอที่จะได้รับข่าวดี และก็รออย่างใจจดใจจ่อไม่ถอดใจนะคะ มีความหวังมีความฝันว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีและจะได้รับ ผลดีตอบเอ่อตอบกลับมาในที่สุด นะ สายสัมพันธ์ของพวกคุณ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะการที่ผ่านมาได้จนถึงในตอนนี้นั่นแปลว่าคุณสองคน ต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน ต่างก็ มี passion ศีลเสมอกัน นะไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะทำให้ความรักครั้งนี้ ผ่านได้ทุกอุปสรรค บางคนกำลังที่จะตัดสินใจเรื่องแต่งงาน บางคนกำลังที่จะตัดสินใจเปิดตัว บอกคนอื่นว่าพวกคุณ คือคนที่คบกันเป็นแฟนกัน นะ และก็มองว่าจะเกิดขึ้นจริง จะมีใครจะมีคนรับรู้สถานะความสัมพันธ์ของพวกคุณ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ความสัมพันธ์ของพวกคุณ อืม ถ้าพูดตามเรื่องของการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้นะคะ มันคือความจริงของชีวิตคู่นะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะ เหตุผลก็ต้องมาก่อนอารมณ์เสมอนะคะ เพราะว่าทุกคนจะต้องมีชีวิตอยู่ได้ใช้ชีวิตให้รอดในสถานการณ์แบบนี้นะ ในเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ เป็น random นะ ในเมื่อต่างฝ่ายต่างมีเป้าหมายเดียวกัน ต่างที่จะสามารถสนับสนุนกันและกันได้ สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวพวกคุณสองคนไว้ด้วยกัน ความรักความรู้สึกอารมณ์ที่มีต่อกันนั้นมีนะคะ เพราะว่าพวกคุณขึ้นสิบถ้วย มาตั้งแต่แรกเลย มันเป็นเหมือนกับ ถ้าคุณตอบโจทย์ในเรื่องความมั่นคงเราได้อะค่ะ อารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นก็จะมาเอง พูดในแบบเป็นรูปธรรม เป็นธรรมชาติ เป็นปัจเจกของคนทุกวันนี้เลยก็คือ ถ้าเงินสามารถบันดาลความสุขได้ เงินสามารถบันดาลความสุขได้ ถึงไม่มีความสุขขอแค่มีเงินบันดาลความสุขได้ ความสุขนั้นก็จะเกิดขึ้นได้เพราะสิ่งเหล่านี้ งงไหมคะ ไม่งงเนาะ บางทีคนอ่านไพ่ก็พูดอะไรงงๆนะคะ ก็ไม่ค่อยจะเห็นความสัมพันธ์ คือพูดตรงๆว่าความสัมพันธ์แบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ แต่ว่าความมุ่งมั่นตั้งใจ passion ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ random นี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ มันเต็มเปี่ยมจริงๆ มันล้นมากเลยนะคะ แสดงออกถึงเจตนารมณ์ในการใช้ชีวิตคู่ของคุณนะคะ ของคุณหรือของเขา ก็ของคุณทั้งสองคนนั่นแหละ เป้าหมายของพวกคุณคืออะไร พวกคุณรู้ดี และความสัมพันธ์ของคุณ ใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ก็จะต้องเป็นแบบนี้ มีเป้าหมายเดียวร่วมกันกับคุณ ถึงจะไปด้วยกันได้ ความมั่นคงคือที่หนึ่ง หลังจากนั้น ครอบครัว คือที่สอง และเมื่อสองอย่างนี้ เพอร์เฟกต์ เงิน ความมั่นคง ครอบครัว หลังจากนั้นความสุขก็บังเกิดขึ้นได้ บางคนมีภาระที่จะต้องเลี้ยงดู ครอบครัว บางคนมีภาระที่จะต้องเคลียร์ ที่จะต้องหาคนมาช่วยสนับสนุนดูแล นั่นคือสายสัมพันธ์ ความรักของคุณ ความรักของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะ ถ้าคนที่ผ่านเข้ามาเจอนะ คุณกำลังมีความรักอยู่ หรือว่า ใครที่ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ชัดเจน นะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณ คนที่ ดึงดูดกันและกันระหว่างคุณกับเขานะ ตัวคุณเป็นเช่นไร คุณจะดึงดูดคนเช่นนั้นเข้ามานะคะ หรือ คุณเป็นคนแบบนี้ ถ้าใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณไม่ได้เป็นแบบนี้ พวกคุณก็จะอยู่ด้วยกันไม่นานนะคะ อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน เพราะว่า คุณไม่ได้ปรารถนาคนแบบแบบนั้นนะคะ คุณปรารถนาคนที่มี passion และเป้าหมายเดียวกันกับคุณ คนที่ คิดเหมือนกันกับคุณ เป้าหมายเดียวกันกับคุณ ถึงจะเป็นสายสัมพันธ์แห่งรักของคุณอย่างแท้จริงนั่นเอง โอเคค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิป random เรื่องราวความรัก อี พี สาม ไม่มี การเช็ค Energy ไม่มีการ ดูไพ่ว่าใครเป็นคนเข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าใครเลื่อนมาเจอและได้ฟังคำทำนายนี้ และรู้สึกว่านี่คือเรื่องราวของคุณ กรุณาแชร์คลิปนี้ให้คนอื่นได้รับรู้เป็นวิทยาทาน เป็นการกุศล ให้เขาได้มีแนวทาง มีไกด์ไลน์ ในการดำเนินชีวิตเช่นเดียวกับคุณ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ